ถ้าใครนะคะที่ดูแลอาหารก็แล้วยังไม่ดีขึ้นนะแล้วก็ทำทุกอย่างแล้วยังไม่ดีขึ้นแต่อยากดีขึ้นนะคะลินก็แนะนำทางลัดนะให้สำหรับคนที่ อยากจะดูแลแบบ เร่งด่วนนิดนึงนะคะก็จะเป็นสารอาหารกลุ่มทางเลือกเนี่ยแหละเป็นเกี่ยวกับเรื่องการชะลอวัยชะลอเซลล์นะคะก็อย่างเคสนี้ก็เห็นไหมคะไตเสื่อมระยะ4กับความดันสูงมันมักจะมาคู่กันนะคะแล้วก็ค่าไตตกลงไปเหลือแค่ 24% หลังจากที่ตัดสินใจทานเป็นชุดฟื้นฟูเร่งด่วนนะคะอูมิฮาร์ทก็ มีผลลัพธ์ที่ดีนะคะค่าเลือดต่างๆดีขึ้นนะคะจนจาก 24 เนี่ยเพิ่มมาเป็น 83% แต่แน่นอนค่ะว่ามันไม่ได้เกิดแบบนี้ทุกเคสและที่สำคัญก็คือมันไม่ได้ใช้ระยะเวลา 1 เดือน มันใช้ระยะเวลาประมาณ 8 เดือนค่อยๆดูแลกันไปนะคะ มีการปรึกษาไปมาจน มั่นใจแล้วก็ทานต่อเนื่องนะคะ 8 เดือน ผลลัพธ์ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ พอใจมากๆ 24 เป็น 83% สุดยอดจริงๆนะคะ และถ้าเกิดใครที่ มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าโดยปกติเนี่ย ร่างกายเรามันเสื่อมลงทุกวันน่ะเราคุมอาหารยังไงบางทีเขาก็เบื่ออาหารบางทีเขาก็รู้สึกไม่กระชุ่มกระชวยนะคะการที่มีสารอาหารดีๆเข้าไปฟื้นฟูอีกทางหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เขาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเคสนี้อายุ 80 นะคะไตเสื่อมระยะ4ก็ทานเป็นชุดบำบัดฟื้นฟูเหมือนกันค่ะอูมิ2ฮาร์ท1นะคะต่อเนื่องก็ค่าไตก็ ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะคะจากระบบหลอดเลือดที่ดีขึ้นเลือดไหลเวียนดีขึ้นอะไรอะไรก็ดีขึ้นสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะซึ่งก็แนะนำให้ ช่วยหดนิดนึงนะคะ ก็แนะนำให้ทานตามระยะนะคะแล้วก็ทานตาม งบประมาณที่คุณ ความเร่งด่วนที่คุณมีดีกว่าเพราะว่าอันนี้บอกเลยว่ามันเป็นทางเลือกนะคะเป็นทางเลือกที่ถ้าคุณดูแลอาหารได้ไม่จำเป็นต้องกินค่ะถ้าคุณยังอายุน้อยก็ไม่จำเป็นต้องกินค่ะแต่บางคนบางเคสนะคะการฟื้นฟูร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยแล้วการที่มีตัวช่วยดีๆก็อาจจะทำให้เขาหลุดพ้นจากการเป็นอันตราย ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านตัดสินใจนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าเป็น ระยะ 3B ขึ้นไปนะคะลินแนะนำแล้วก็มีโรคพ่วงต่างๆนะคะโรคพี่น้องเช่นความดันไขมันเบาหวานหัวใจนะคะหัวใจโตอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีอาการและเหนื่อยง่ายบวมแล้วก็ทำยังไงก็รู้สึกว่าอยากให้มันหายแบบให้มันดีขึ้นเร็วๆนะคะก็ลองดูเซตนี้นะคะ ลองดูเซตนี้นะ โอเคก็จะเป็นสีเขียว2นะคะแล้วก็ เซตนี้นะคะเดี๋ยวย่อให้ดูนะก็จะเป็นสีเขียว2สีเหลือง1นะคะเขาเรียกว่าเป็นเซตฟื้นฟูเรื่องด่วนอันนี้เลยค่ะก็จะถ้าค่าไตต่ำกว่ายิ่งต่ำกว่า 35% นะคะลินแนะนำว่าควรจะทานแบบ full course เลยเนาะเนื่องจากว่ามันไม่มีเวลาในการฟื้นฟูแล้วค่ะแล้วก็ โรครุมเร้าต่างๆ ก็อาจจะไม่ทันเวลานะคะแล้วอายุก็มากขึ้นนะคะเซลล์มันก็เสื่อมลงลองดูนะคะ ลองดูนะเพราะว่าตอนนี้เองอะราคาปกติอยู่ที่ 14,000 บาทนะคะถ้าราคาโปรโมชั่นแบบโอนเงินจะอยู่ที่ 10,050 บาทนะคะแล้วก็ปลายทางจะอยู่ที่ 10,350 บาทเซตนี้ทาน1เดือนนะเป็นแบบได้ไปเลย3กล่องนี้นะคะบวกกับสามารถที่จะ consult กับรินนะคะได้ตลอดนะมีเพื่อนคู่คิดมีเวลาไปดูเขาเรียกว่าเวลาไปหาหมอมาแล้วยังดูผลเลือดไม่เก่งนะคะก็สามารถที่จะถ่ายรูปชัดๆนะคะส่งมาให้รินช่วยดูช่วยวิเคราะห์แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูเปรียบเทียบก็ต้องถ่ายมา2เดือนนะคะเพราะว่าริน บางทีข้อมูลคุยกันนานนะคะมันก็ไม่เก็บเหมือนกันนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านเก็บ database ของตัวเองไว้แล้วก็ถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้ก็ให้จดนะให้จดลงใน บันทึกผลเลือดของตัวเองค่ะหรือใครไม่มีก็สามารถที่จะทำเองก็ได้นะคะทุกท่าน หาสมุดมาเล่มหนึ่งแล้วก็จดมี6ค่าเนาะมี6ค่ามี BUN Creatinine GFR อันนี้คือในเรื่องของค่าไตนะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราจะดูเรื่องการคุมอาหารเราก็ต้องจดโพแทสเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสนะคะก็ลองจดไว้แล้วก็มีวันเดือนปีเวลาคุณไปหาหมอหรือไปหาคลินิก ที่จะตรวจเลือดเองอ่ะคุณก็เอาค่าพวกนี้มาจดไว้วันไหนที่หมอไม่ได้ ตรวจเราเราก็ขีดไว้ว่ามันไม่มีคราวนี้มันก็จะเพราะคุณหมอเองบางทีก็ไม่ได้ตรวจทุกค่าในทุกครั้งที่เราไปหาหมอนะคะดังนั้นถ้าเราอยากรู้เราต้องไปตรวจคลินิกตรวจคลินิกตรวจได้นะคะราคาไม่กี่ร้อยบาทแล้วก็ทุกคลินิกส่วนมากก็มีนะคะก็ลองถามดูก่อน
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ